ปีเก่าคันบ่ส่งท้ายมันก็จากไปอยู่ดี ปีใหม่คันบ่ต้อนรับมันก็กลับมาคือเก่า เจริญธรรมไปยังออกตนญาติโยมที่เข้ามารับชมรับฟังธรรมะในเทื่อนี้ ปีเก่าคันบ่ส่งท้ายมันก็จากไปอยู่ดี ปีใหม่คันบ่ต้อนรับมันก็กลับมาคือเก่า เบิ่งไปแล้วก็เป็นเรื่องของธรรมะ ธรรมะในเทื่อนี้ก็คือความบ่ประมาทในชีวิตว่า กาลเวลานี้มันกลืนกินทุกสรรพสิ่งแม้แต่โตของมันเอง ท่านทั้งหลาย เฮากำลังย่างเข้าไปสู่ความตายในทุกขณะใด เฮาบ่ฮู้ว่าเฮาสิล้มหายตายจาก ณ ตอนใด เมื่อยังมีชีวิตอยู่ก็บ่ควรประมาทในชีวิตต่างๆ ดังที่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนว่า ปมาโท มัจจุโน ปะทัง คือความประมาทนี้เป็นหนทางแห่งความตาย คำว่าตายในที่นี้ก็คือตายจากความดี การทำคุณงามความดีก็สิบ่เกิดขึ้น เพราะว่ายังมัวประมาทในวัยสังขารอยู่ว่าเจ้าของสิบ่เฒ่าบ่แก่บ่ชรา หากเจ้าของมีความเฒ่ามีความแก่ชรา พิจารณาว่ามื้อใดมื้อหนึ่งเฮาก็ต้องล้มป่วยเป็นเรื่องธรรมดา มื้อใดมื้อหนึ่งเฮาก็ต้องแก่เฒ่าเป็นธรรมดา เมื่อระลึกถึงได้จั่งซี้แล้ว จิตใจของเฮาก็สิอ่อนไหว อยากมีการรีบเร่งสร้างคุณงามความดีต่างๆ จึงขอฝากท่านทั้งหลายว่า คันมัวเมาประมาทในชีวิตแล้วไซร้ ผลสุดท้ายแล้วมันก็สิบ่ดีแก่เจ้าของ หากรู้บ่ว่าปีใหม่กับปีเก่านี่มันก็บ่ต่างกัน คือสิ่งที่ต่างคือควรที่สิปรับเปลี่ยนนิสัยให้เจ้าของมันดีขึ้นกว่าเก่า จากปีเก่าเคยเฮ็ดสิ่งที่บ่ดีบ่งาม สิ่งที่บ่ถูกต้องบ่ถูกใจแก่เจ้าของกับบ่ถูกใจแก่ผู้อื่น ก็กลับมาสร้างคุณงามความดีแก่เจ้าของ สร้างคุณงามความดีแก่ผู้อื่น สร้างบุญสร้างกุศล มีการให้ทานรักษาศีลเป็นต้น นั่นคือสิ่งที่ดี หากปีใหม่แล้วบ่ปรับเปลี่ยนนิสัย มันก็สิมีผลอยู่คือเก่า พรที่ดีที่สุดคือการปรับเปลี่ยนนิสัยของเจ้าของ หากต้นดีคือ ณ ขณะนี้ คือปัจจุบันนี้ดี ผลสุดท้ายในอนาคตมันก็ย่อมดีเอง หากต้นบ่ดีในอนาคตมันก็บ่ดีเอง ท่านทั้งหลายจึงขอฝากไว้ว่า ปีใหม่หรือปีเก่า หากบ่มีการปรับเปลี่ยนนิสัย สิ่งเหล่านั้นก็บ่มีความหมาย เพราะว่าในทางพระศาสนาแล้ว บ่มีปีใหม่และก็บ่มีปีเก่า มีแค่มื้อวานนี้ และก็มื้อนี้ และก็มื้ออื่น คือสามมื้อเท่านั้น มื้อวานนี้เฮาก็ผ่านมาแล้ว มื้อนี้เฮากำลังใช้อยู่ และก็มื้ออื่นเฮาบ่ฮู้ว่าเฮาสิได้ไปฮอดคือบ่ฮอด เมื่อยังมีชีวิตอยู่ก็บ่ควรประมาทมัวเมาในชีวิตว่าร่างกายสังขารของเฮายังแข็งแรงอยู่ โรคภัยไข้เจ็บของเฮายังบ่ทันมี เฮา สิมีอายุยืนสักเท่าใด จึงขอฝากทุกท่านทุกคนไว้ว่า สิ่งที่ดีที่สุดคือการปรับเปลี่ยนนิสัย อย่ามัวเมาประมาทในชีวิต ว่าเฮายังแข็งแรงอยู่ ควรรีบเร่งเอาในคุณงามความดี ในเทื่อนี้ขอฝากทุกท่านทุกคนไว้ ขอเจริญพร